HR ต้องไม่เชื่อแน่แบบนี้ก็ได้หรอ แชร์ trick ที่ทำให้พนักงานรู้สึกอยากร่วมทุกกิจกรรมเหมือนเล่นเกม ก่อนอื่นเลยเป้าหมายจะต้องชัดทำความเข้าใจพนักงานค่ะว่ามีกี่แบบ
ค่ะ
แล้วก็สร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้ถูกจุด และออกแบบกิจกรรมให้เล่นง่าย เข้าถึงง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ ใน Workshop HR จะถูกแบ่งกลุ่ม และก็ได้รับโจทย์ที่แตกต่างกันนะคะ แต่ละคนน่ารักแล้วก็ตั้งใจมากๆเลย คิดกิจกรรมให้พนักงานเล่นผ่านแอปพลิเคชัน WellExp มีหลายฟีเจอร์ เข้าร่วมผ่านมือถือสะดวกที่สุด ออกแบบกิจกรรมได้หลากหลาย แต่ต้องชัดเจนว่าเป้าหมายต้องการอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ผ่านวิธีที่เข้าใจง่าย และการตอบรับแบบเรียลไทม์ก็สำคัญ พนักงานจะรู้สึกสำเร็จรอบหน้าก็อยากจะมาร่วมเล่นกิจกรรมอีกค่ะ
ตอนนี้ได้สองร้อยสามสิบแล้วค่ะขอบคุณค่ะสนุกมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ว่า เดี๋ยว น้องๆในทีมจะแนะนำวิธีการแลกรางวัล
แลกของรางวัลได้จริง รอบหน้ามาเล่นอีกเพราะอยากสะสม point แน่นอน อย่าลืมนำ trick นี้ไปออกแบบปรับใช้กับพนักงานในองค์กรนะคะ รับรองว่ามีความสุขเหมือนคนใน Workshop แน่นอน